อีพ่ออีแม่เลยตัวนี้พูโอ้ แต้มที่สี่ครับผมสี่ตัวแล้ว นี่ตัวนี้นี่เนาะ สวัสดีครับผมอืมมื้อนี้มาแนมค่ำๆครับผมหนุ่มบ้านป่าสิ มาเรียนวิชากับน้องบ่ครับผมมาสั่นตอกครับผมอืมบรรยากาศกันนี่ครับพี่น้อง น้ำหนทางนะครับผมอือ
เกี่ยวเขาแล้วใหม่
อันนี้เป็นน้องโน่ครับผม นี่ครับผมน้องเพิ่นตะเกาเพิ่นไปสั่นนี่หมานอยู่เด้อครับ นี่ขึ้นละสิบละเศร้าครับแต่ว่ามาน้ำนมบ้านป่าสิหมานบ่ถ้าบ่หมานก็เป็นน้ำนมบ้านป่าเด้อครับผม
ๆโอ้ยหมาน
อันนี้ใส่เสื้อหนุ่มบ้านป่ามาอยู่บัดนี้
บ่รอดอกแต่หมานว่าซั่น
บ่รอดอกแต่หมานเนาะครับผม หนุ่มบ้านป่าสิมาลองเบิ่งซื่อดอกสิอยากเห็นกับตาเนาะเห็นแต่ในคลิปครับเอา สิจังไหนจังติดตามกันเบิ่งครับบางเทื่อก็สิให้น้องมันสั่นหนุ่มบ้านป่าสิยิงบางเทื่อก็สิให้น้องมันสัดจัดการโหลดหนุ่มบ้านป่าจังสิถ่ายข้างหลังให้เอาจังติดตามกันไปครับผม บ่ทันคือครับพี่น้องไม้แรกบ่ทันคือ ไปไปใหญ่ไม้ใหม่พี่น้องไม้แรกบ่ทันคือครับผม เขาจะลงไม้แรกครับผมเทิงเทิงเทิงสั่นตอกเทิงแอวครับผมไม้แรก ไปหนุ่มบ้านป่าก็สิบ่เว้าดูเนาะครับเนาะให้น้องเพิ่นลอง ลองเบิ่งเนาะมาหัดวิชานำเพิ่นมื้อนี้ ก็สิให้เพิ่นฮอดไม้หนุ่มบ้านป่าก็สิบ่อันนั้นอ๋อก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องบางเทื่อ มันกลางคืนเนาะสิเปิดไฟแจ้งมันก็บ่อันนั้นครับผมมันก็สิบ่ ย้านหนูมันตื่นหนุ่มบ้านป่าก็บ่เคยครับผม ก็สิถ่ายแบบ ส่ำถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจกันเนาะครับผม อืมไปหอมไปเอ้า ดูพี่น้องน้องชายเพิ่นว่ามันล่ะครับผม เสละหำ
ความเป็นบ่าว
พวมเป็นบ่าวโอ้หนุ่มบ้านป่าก็สั่นอยู่เด้อครับ ครับผมมันแล้วมันแล้ว โอ
การอ้ยู่
แต้มแรกของตาสิได้ครับผม นั่นได้การอยู่ครับผมพูนเสือบ่รอดอกแต่มัน เออ
จนเหงา
ขนาดมื้อนี้ว่าเพิ่นว่ากินฝืดอยู่ครับผมมื้อนี้เออ หนุ่มบ้านป่าก็ไปสั่นของหนุ่มบ้านป่าครับผมนี่แหละมาลองเบิ่งเนาะ เออก็เข้าอยู่พี่น้องหนุ่มบ้านป่าว่าท่านมีประสบการณ์ยิงนำบ่ทันครับผมนี่แหละเข้าตัวซ้ำนี่แหละหนุ่มบ้านป่าข้าแต่ปลดเสียบครับผมเอาเอาใส่ถุงเฮาน้องใส่ถุง เออ โอ้คัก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 
เดือนใหญ่ตัวนี้ มาแบบบ่ปากพร้อมว่านี่
โอ้มันมาตัวนั้นคือกันแล้วเฮาก็ได้
อันเนี้ย
ในการในการมันมัน เบิ่งเอาท่าปืนเฮาได้ไหมหยังล่ะ <laughs> ใส่ละหำก็ได้ยินว่ามัน
มาแล้วแต้มสอง
ผมครับผม
กินฟืนครับ
กินฝืดคักมื้อนี้ครับผมปกติน้องเลยเป็นสิบกว่าตัวเลยครับผมมื้อนี้เนี่ยเนาะ
ล่มนั่นนะ
ยัน มันล่มพร้อมบ่หรือมันตั้งมามาน้ำเฮากับปานนั้นบ่เบิ่งดูล่ะ นี่แหละครับผมนี่แต้มสองเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็ลองสั่นเบิ่งเฮาแตะเข่าสองตัวครับบ่ได้ยิงจักตัวหนุ่มบ้านป่าก็ได้
เอา
เอา
มาเรื่อยๆ
มาเลยครับผมยันนี่ก็เป็นเวลาสิตีสามแล้วครับผมพุ่นละสอดแจ้งเฮามื้อนี้เพราะว่าเฮาออกไม้ประมาณห้าทุ่มครับ นี่ละไปหำไป มาหมาน้ำนมบ้านป่าให้หรือคือตะเก่าละห้วย วังสิบตัวนี่เมื่อแล้วแล้วว่าน้องมันว่าทั้งแอวทั้งอ่านเนาะ
มันประมาณแนวอื่นบ่ได้
อืมมาหนูปากแดงบ่ เอาตัวเลยสองแต้มครับ นี่ครับผม เอาตัวเลยสองแต้มกินฝืดอยู่พี่น้องมื้อนี้
ซ้ำกัน
น้องมันหวานกินฝืดอยู่ครับผมนี่แหละ ไปเฮาเฮ็ดจังไดหาอยากหากินไผสิไปอยากได้ อ๋อใส่ละหำมาอยู่บ่ โอ้ยขนาดเฮามาสั่นมันยังบ่เข้าเนาะตัวมาสั่นคือเข้าว่ะ
เอี่ยวน้ำกลนุ่มบ้านป้าเขาเสีย
แต้ม แต้มที่สามครับผมใส่ละหำ
นี่นี่
ครับผมแต้มที่สามโอ้ย พูดนะครับผมในการอยู่เด้ ตัวตึงอยู่ครับผมพูน เอาขึ้นมาไหมครับ โอ้ยเอาเอาเอาท่าปืนเขาเนี่ยเอาเลือดมันเอา เออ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  เออ พูนแต้มที่สามครับพี่น้อง เฮาสั่นอยู่นี่เด้อนี่นี่อย่าให้หำนี่นี่นี่อยู่เป็นแปลนนี่มันนี่นี่
เอวเอานี่อู้งามเว้ย
โอ้ตัวนี้ตัวงามเลยครับครับผม นั่นบ่รอดอกแต่ว่ามันมาเด้อขวัญเอ้ยมันสิบ่ได้พ้อหนูมื้อนี้
เหยียบแจ้งแล้ว
เอาเอาเกือบแจ้งแจ้งคาตาพุ่นแล้วมื้อนี้ ตอกตัวมันสั่นง่ายของเฮาอยู่ว่ะ
ไง
เออ
มัน
เอาขึ้นไหมครับ
หลายสิบนะ
แต้มที่สามครับผม
แต้มที่สามลงไป
อืมเอามาเด้อขวัญเอ้ยบ้านสิบ่ได้ตีไข่แตก แนวมันฝีมืออยู่เว้ย กำลังสิย่างมารถได้เหมือนพร้อมกันสิเมื่อเนาะมาเอารถอยู่นี่หนุ่มบ้านปานบอกว่าให้น้องมันบอกว่าให้สั่นนี่ครับผมนี่นี่ บาทสิเด็ดๆลองมาให้หนุ่มบ้านป่าสั่นก็บ่เข้าซ้ำดอกน้องมาจูบปากใส่สองบาทซิด
แล่นตำคน
โอ้มันสิเรียนต่ำมันบ่ มันหากินขอนสิแจ้งมาจากหำไป เฮาสู้ต่อไป
ต่อ
ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็สิย่างนำก้นน้องมันหรอกครับผมเบิดมวยแล้วหนุ่มบ้านป่าก็ได้ อืมบ่พอสิได้ยิงดอก จังสิไปหัดอีกอยู่เรือนครับผมเพราะว่า เพราะว่าหนูมันบ่ได้เข้าตอกครับมันเข้าเข้าแอวครับผมเราแต่ได้หนูตอกตัวเดียวหนูแอวได้สองตัวครับผม
เพราะว่ามี จะสิไปอยู่นี่ยัง
ใส่ล่ะใส่ล่ะแต้มที่สี่ครับพี่น้องบัดยามหนุ่มบ้านป่าไปเฝ้ามันละประมาณ
หยอกข่อยจนงอ
ใส่อ๋อโอ้บักเอฟเลยครับผมพุ่นนะ อีพ่ออีเมียเลยตัวนี้พุ่น โอ้มาหมานแท้หำใส่เบิ่งหน้าดู อิหยังก็เซียนมอดหยังก็
เซียนมอดบัดเดียว
เซียนมอดบัดเดือน้องตะหมา
ท่านได้ตายได้ตีนเหยียบเอา
โอ้ลูกดอกจนงอครับผมโอ้ วานแมวหน่อยแท้หำหมอ
เหยียบใหญ่มา
มัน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 พี่น้องมันมันอืม บ้า พอได้หนุ่มบ้านป่าปันพูดอยู่ครับ <laughs> มาว่าได้ปันพูดเนี่ยโอ้ย
สมเขาว่าปืนปันพูดเลย
ปืนปันพูดอีหลี <laughs> หนุ่มบ้านป่าปืนปันพูด เฮ้ยพี่น้องแต้มที่สี่ครับผมสี่ตัวแล้ว นี่ตัวนี้นี่เนาะ นี่ตัวนี้นี่ได้ตัวล่าสุดครับตัวใหญ่ครับผมนี่ละได้สี่แต้มครับผม เออมื้อนี้บ่หมานปานใดน้องมันว่า บ่หมานนำหนุ่มบ้านป่ามานำคือ โอ้ย ไปพี่น้องนี่ฮอดปตทโน่นน้ำแข็งล่ะ ตัดใส่กระท่อมออกเขาโน่นน้ำแข็งครับ เวลาเมื่อมันครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ตีห้าแล้วล่ะ คนหนาวบ่ได้พี่น้องหนาวกายเพิ่นปานใดดอกเขาหนาวใจที่อยากตีกวนเนี่ยไหนเออ ไปเมื่อเขายังไปกัน เฮ้ยหนาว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 ครับ บรรยากาศครับผมฝากต้อนครับผมนี่คือว่าบ้านที่ไปขึ้นมาครับผม เฮ้ยหนาวหนาวหนาว เฮ้ยพี่น้องหนาวหนาวครับผมฮอดบ้านจนว่า อันขี่ตะเวนขึ้นจนพระสิบิณฑบาตครับผมอือ หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้จักโตหรอกครับผมอืม มีแต่น้องเพิ่นได้ครับผมบัดยาม บัดยามสิไปตั้งใจถ่ายมันบ่เข้าครับผม อือบัดยามหนุ่มบ้านป่าย่างหนีเพิ่นเข้าครับก็เลยบ่ได้เบิ่งช็อตเด็ดๆเนาะก็ได้แต่ตอนน้องมันยิงได้เนาะครับเนาะ นั่นล่ะ มันบ่มานำหนุ่มบ้านป่าคันไปไกลปานนี้มันบ่ว่า มันมันว่าไปไม้นั้นไปหม้องนั้นก็สิเข้าเด้อครับผมก็ไปไกลอยู่ครับ มีระวังยี่สิบโลครับผมขี่รถคันบ่ว่ากลัวอีก ถึงแน่เนาะครับเนาะ พุ่นละยี่สิบโลแล้วครับอ้อมไปอ้อมมาก็ได้นี่แหละผลงานก็ได้
ยี่สิบกว่าโล
อืมได้จักตัวแล้วนี่เบิ่ง ได้จักตัวได้สี่ตัวบ่ นี่แหละมักเอฟครับผมนี่มักเอฟเลยนี่ สี่ตัวกันหางทอกันก็เลยกับ หางทอกันกับนิ้วก้อยหนูพุ่นละใหญ่กว่า
ถือกินไม่ปืนซื่อดอก
พุ่นละ อืมอันนี้ก็บ่ทันหยังเลยนี่ ตอกหนุ่มบ้านป่ามึงหลากูสิอ้อยไฟอยู่ดอก <laughs> มันเป็นน้ำข้นล่ะ <laughs> สิอ้อยไฟอีแม่อยู่ดอกบ่แม่นดอกพี่น้องเว้าเล่นเว้าหัวบ่อ้อยของเพิ่นดอก ไปครับผมคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ยังสิไปแก้มือใหม่ครับน้องมันว่าบ่หมานครับมื้อนี้ คันหมานนี่โว้ย ไปไกลบัดนี้ได้หาบเซ่หลายเห็นว่า เอากระตามองพุ่นนี่ไปใส่เห็นบ่
มันล่ม
มันล่มกับปานนั้นไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม